จ้า สวัสดีจ้า นี่เราก็สิมาเก็บผักอีกเนาะ เก็บไปแล้วเทื่อนึงแล้วล่ะ เก็บไปแล้ว ไอ้บักอึนี่เฮาเด็ด แฮ่งเด็ดเท่าใดแฮ่งแตกเด้อพี่น้อง แฮ่งเด็ดหลายเท่าใดแฮ่งแตกนี่ ดอกคางมันนี่ กับยอดมันนี่ แฮ่งเด็ดแฮ่งแตก หนูเด็ดไปเทื่อนึงแล้วเด้นี่ นี่หมากมัน มันใหญ่มาส่ำนี่ มันก็น่วงถิ่มแล้วหมากมัน เนี่ยเห็นบ่ เฮาต้องเด็ดออกไปให้มันหมดเลยจ้ะ มันกำลังจ่อหมากอยู่ก็มี ดอกบักอึ อยู่นี่ก็มีอยู่เคียหนึ่ง อันนี้มันขึ้นธรรมชาติเด้อจ้ะนี่ คนที่เขามาเฮ็ดงานอยู่นี่ก็เขากินแล้วเขาก็ถิ่มหมากมันลงนี่ มันก็ขึ้นมาเองจ้ะ จ้ะ เก็บมาละ เดี๋ยวทีนี้เก็บมาแล้วมันสิป่งใหม่เด้อบัดนี้ อันคลิปนี้คลิปนาทีเดียวเนาะจ้ะ สวัสดีจ้า บ๊ายบาย แล้วพ้อกันใหม่คลิปหน้าจ้ะ